สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวหล้าจะพามาตากปลาเด้อจ้า ปลานี่เป็นปลาแม่น้ำมูล สาวหล้าสั่งเพิ่นเอามาให้เนาะ ปลานี่สาวหล้าว่าจะตากไว้กินยามเกี่ยวข้าวเนาะจ้า อันนี้สาวหล้าก็จำบ่ได้ว่าเขาเจ้าเอิ้นปลาหยัง ถ้าไผรู้ก็บอกสาวหล้าแหน่เด้อ ปลาแบบนี้สาวหล้าจะซื้อมาในราคากิโลละ 80 บาทจ้า สาวหล้าว่าโตเพิ่นจะคล้ายๆ ปลาซิวเนาะ มีแต่โตใหญ่ๆ จ้า เป็นตาออนซอนคัก ส่วนโตนี้เพิ่นเอิ้นว่าปลาปีกไก่เด้อจ้า สาวหล้าซื้อมาในราคากิโลละ 150 บาท เป็นปลาคล้ายๆ ปลาเนื้ออ่อน เอามาทอดก็ได้ เอามาหมกก็ดีจ้า ก่อนอื่นเราก็นำปลาไปล้างก่อนเด้อจ้า ล้างซาวน้ำเกลือออก แล้วเราก็เอามาปรุงรสตามใจชอบ หลังจากที่เราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำปลามาตากได้เลยจ้า อันนี้ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่เป็นวงกลมอย่างสวยงาม ตามที่ถาดที่เราเอามาตากเลยเนาะ ส่วนตัวนี้สาวหล้าจะตากใส่กระด้ง ว่าจะเฮ็ดให้มันเป็นปลาวงหั้นจ้ะ เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ ตากใส่กระด้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ตากผ่านไปได้มื้อหนึ่งแล้วเด้อจ้า หลังจากนั้นสาวหล้าก็จะมาตากใส่ไอ้ตะแกรง ตะแกรงตัวนี้เป็น เขาเจ้าว่าคอนโดตากปลาเนาะจ้า นี่จ้ะ เป็นชั้นเป็นชั้น แล้วเป็นผ้าบางๆ คลุม เพื่อป้องกันฝุ่นป้องกันแมลงเนาะจ้า เดี๋ยวสาวหล้าขอตากปลาไปจนกว่าจะเสร็จก่อนเด้อจ้า หลังจากที่เสร็จแล้วเราจั่งมาเบิ่งกันเนาะ ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ล่ะจ้า ทอดปลากินกับส้มตำ กินกับตำบักหุ่งเนาะ ยามเกี่ยวข้าว สาวหล้าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า ไปก่อนเด้อ